เชื่อว่าพี่แก๊ปก็คงได้ติดตามราคาทองคำนะคะ ส่องกันทั้งโลกในวันที่ทองลงมาหนักนะคะ ถามมุมที่อยู่ทั้งวงการคริปโตเคอเรนซีนะคะ แล้วก็วงการสินทรัพย์การลงทุนก่อนนะคะ คิดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ทองลงหนักเมื่อคืนนี้คะ
อ่า ผมว่าน่าจะเป็นแค่เรื่องของปัจจัยทางเทคนิคนะ เพราะว่าถ้าดูจากกราฟจริง ๆ แล้วตัว อาร์ เอส ไอ ของทองคำอะครับ มัน Overbought เนี่ยมา มา มานานแล้วนะ นะ แล้วก็พอมันมีการทำ แพตเทิร์น ที่เรียกว่า ดับ Double Top อะครับ แล้วก็มันเริ่มไม่ผ่านเนี่ย มันแน่นอนครับว่า คือราคามันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงเนี่ย มันน่าจะมีแรงเทขายทำกำไรมาเนี่ย เป็น เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกราฟของทองคำ ไปดูกราฟของทองคำเนี่ยครับ คือแนวโน้มเขายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ อ่า ถ้าทองคำเนี่ยยังยืนเหนือตรง สี่พัน ดอลลาร์ได้เนี่ย ก็น่าจะยังประคองตัวในขาขึ้นได้ครับ การที่ Bitcoin เนี่ยปรับตัวลงทั้งที่กำลังขึ้นไปดิบดีเนี่ยครับ น่าจะมาจากคำพูดทวีตของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่อยู่ดีๆแกก็ออกมาป่วนตลาดอีกแล้วนะครับ ก็มาบอกว่าอาจจะไม่ได้พบกับสีจิ้นผิงแล้วนะ อะไรเงี้ย ที่ประชุม เอเปก อะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงก็มีความกังวลนะครับว่าความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของสงครามการค้าเนี่ย ก็ยัง ยังอยู่ในวังวนอยู่เนี่ย ก็มี ก็มีแรงเทขายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปนะครับ ในช่วงหัวค่ำแล้วกัน ตอนที่ราคา ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงเนี่ย ราคา Bitcoin ก็มีการปรับตัวขึ้นเหมือนกัน ตรงนี้พอจะมองได้อย่างหนึ่งครับว่าเม็ดเงินเนี่ยมันก็มีการไหล rotation เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ระหว่าง Bitcoin แล้วก็ทองคำนะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปดูค่าความสัมพันธ์นะครับ หรือว่า correlation ของ Bitcoin เนี่ยกับสินทรัพย์ต่างๆเนี่ย มันไป มันไปมีความสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงกับหุ้นเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัชนี NASDAQ หรือว่าหุ้น NVIDIA เนี่ย ระดับ ระดับความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะ เรียกว่าใกล้เคียงหนึ่งเลยทีเดียว นั่นแปลว่าถ้าเกิดหุ้นเทคโนโลยีปรับตัวขึ้น ราคา Bitcoin ก็จะปรับตัวขึ้น ส่วนทองคำเนี่ยก็อยู่ในทางเดียวกันนะครับ น่าจะประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ถือว่าใกล้เคียง แต่ว่าต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะวิ่งตามหุ้นเทคโนโลยีซะมากกว่านะครับ สำนักวิจัยครับ อย่าง Bitwise เนี่ยเขาก็มีการวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเม็ดเงินจากทองคำเนี่ยมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะ ก็คือออกมาอยู่ที่ Bitcoin บ้าง ซึ่งมันเป็นสองสินทรัพย์ที่มีความใกล้เคียงกันเนี่ย ถ้าเกิดมีเม็ดเงินนะครับ ออกมาจากทองคำเนี่ยไหลมาอยู่ที่ Bitcoin ในสัดส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวราคา Bitcoin เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปสูงสุดเลยเห็นไหมครับว่า สองแสนสี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์เลยทีเดียว แค่ แค่แบ่งมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าถ้าเกิดแบ่งมาน้อยๆ อะไรเงี้ยครับ สักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ยังทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยยืนอยู่กับตัว หนึ่ง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้อยู่นะครับ สัดส่วน Market Share นะครับของทองคำกับ Bitcoin เนี่ย คือทอง ทองคำคือสีน้ำเงินนะครับ ส่วน Bitcoin ก็เป็นสีส้มนะครับ จะเห็นได้ครับว่าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยเขามี Market Cap อยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง Trillion นะ แต่ว่าทองคำเนี่ยล่าสุดคือ สามสิบ Trillion ไปแล้ว อะไรเงี้ยครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมี room หรือว่ามี upside นะครับที่ Bitcoin เนี่ยจะสามารถขึ้นไปทดแทนหรือว่า ไปแทนที่ทองคำในในตลาดโลกได้บ้างอะไรเงี้ยก็ก็ยังมองว่าอันนี้เป็น Playbook หรือว่าเป็นธีมการลงทุนสำคัญนะครับที่พวกสถาบันเนี่ยเขาใช้เพื่อในการลงทุน Bitcoin แต่ว่าถ้าเกิดมีการเพิ่มสัดส่วนตรงนี้เนี่ยตัวมูลค่าของ Bitcoin นะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าดูจากบริบทปัจจุบันนะคะ เราใช้สถิติในอดีตได้หรือเปล่าคะที่ผ่านมา ราคาทองคำที่ขึ้นก็ถูกอธิบายมาว่าเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างไปแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่สินทรัพย์ commodities เป็นสินทรัพย์ที่จะมาเป็น reserve เป็นสินทรัพย์ที่จะเป็นอีกหนึ่ง currency ที่เป็นทางเลือกแทนดอลลาร์
ก็จริงๆสามารถทำได้อยู่นะพี่แต่ว่าต้องต้องบอกว่าตัวบริบทของ Bitcoin กับทองคำเนี่ยมันมีความต่างกันนิดหนึ่งคือถ้าจะมองว่า Bitcoin เนี่ยถึงถึงตอนเนี้ยมันมีความเป็น Safe Haven หรืออย่างส่วนตัวนะครับมองว่ายังยังไปไม่ถึงระดับที่ทองคำเนี่ยเขาสามารถทำได้ แต่ถามถามว่ามันเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงได้ไหมพอจะเป็นได้อยู่นะแต่ว่าอาจจะมีบทบาทที่ต่างกันนะครับอย่างทองคำเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อะไรพวกนี้ขึ้นออกมาอย่างเงี้ยครับก็จะแสดงผลงานได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าจะเป็น Bitcoin เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของความไม่มั่นคงของระบบการเงิน